ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอย่าลืม
ขายครับขาย
แวะมาเยือนฟาร์ม
ไลท์ชัดเช็ค
Abdyn ด้วยนะครับ
ไก่บาพิมัดร็อก นะครับ ร้อนแล้วมึง
ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มีไก่ไลท์ชัดเช็คนะครับ มานำเสนอท่านผู้ชมนิดหน่อยชัดเช็คนะครับ ตัวผู้ตัวเดียวแล้ว เหลือตัวผู้ตัวเดียวแล้ว ตอนนี้ขายดีมากเลย <laughs> ส่วนที่เหลือก็บาพิมัดร็อกนะครับ เอากินได้ไก่เอากิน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  อาตาลูก มีอะไรคุณครูโซฟิยะ แม่ครัว จอไปเลย เอากินตรงนี้เลย จอเฟือน เอาไม่โทษเฟือน แชร์ด้วยนะครับ ครับ วันนี้ นำเสนอ ไก่ตัวผู้ รีบเข้ามารีบเข้ามา เชิญชมได้เลยนะครับ ยังไงชมวงรัตภูมิสงขลานะครับ
ท่า
ฟาร์มอยู่ที่นี่ นอนตากแดดสบายจังเนาะ โอ้อยู่ข้างในมี